อ้าอ้า อ้า ฮะ ฮะ นี่ ถ้าเจ้าเข้ามาอีกข้าจะฆ่านาง
ฆ่าเลย
ฮะ
จะได้เพิ่มความผิดข้อหาฆาตกรรมเข้าไปอีก
สู้กัวกง
คุณชายฉินรีบยอมแต่โดยดีซะเถอะ ความผิดข้อหาลักลอบขายเกลือเจ้าหนีไม่พ้นแล้ว
เจ้าพูดอะไรข้าไม่รู้เรื่อง
บอกแหล่งที่มาของเกลือให้กระจ่างทำให้นายท่านของข้าต้องไล่ตามจากอารามเฮ่อหลินถึงที่แบบนี้ ถ้าไม่พูดมาให้ชัดแม้แต่สวรรค์ก็ช่วยเจ้าไม่ได้
อย่ามาหลอกข้า ตกอยู่ในมือพวกเจ้า จะจบสวยได้ยังไง ถ้าวันนี้เจ้าไม่ปล่อยข้าไป ยังไงข้าก็ตายอยู่ดี สู้ตายที่นี่ดีกว่า อย่างน้อยก็มีสาวงามเคียงข้างสู่โลกแห่งความตาย
ข้าเป็นคนใจดีเสมอมาในเมื่อเจ้าคิดเช่นนี้ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะให้เจ้า ไปพบกับสาวงามคนนี้ในนรก อย่างที่เจ้าต้องการ
ฮูหยิน คุณหนูของข้าใกล้จะป่วยตายแล้วช่วยคุณหนูของข้าด้วยเถอะ
นี่คือปิ่นปักผมที่ข้าให้เจินเจิน หรือว่า หลีเอ๋อ
เจ้าค่ะ
เร็วพาข้าไปหานาง
เจ้าค่ะทางนี้
ท่านพี่ หรือว่าเราจะยอมแพ้
พูดอะไรนะ
ข้าบอกว่า พวกเรายอมแพ้เถอะ สู้กัวกง ไล่ตามมาถึงหอพรหมจรีแล้วตอนนี้พวกเราสองคนถูกจับคาหนังคาเขาจะพูดอะไรได้อีกล่ะ
ฮะ นางบ้าดิพูดเพ้อเจ้ออะไร
คนเบื้องบนต้องการอะไร ถึงไล่พวกเรามาจนตรอกแบบนี้จะปล่อยข้าก่อน พวกเรายอมรับผิดกับสู้กัวกงแต่โดยดีก่อน อาจจะยังมีชีวิตรอดนะ
เจ้าเป็นใครกันแน่
ท่านพี่ข้าคือผู้สมรู้ร่วมคิดของท่าน ลงมือสิ
พูดอะไรเนี่ย
อ๋อคุยกันมาตั้งนานที่แท้พวกเจ้าก็เป็นพวกเดียวกัน เจ้ารีบฆ่าเสียฆ่าแล้วข้าค่อยพาตัวเจ้าไปก็ไม่ต่างกันข้าจะได้ดูด้วย ว่าพวกเจ้าจะจัดการอย่างไร
ข้าจะฆ่านางตอนนี้ละเอ้ย ฮะ เฮ้ย ฮะข้า ข้าจะฆ่าจริงๆแล้วเฮ้ยอ้าอ้า อ้า อ้า อ้า
นี่
อ้า
คุกเข่าลง ลุกขึ้น นายท่าน ลองดูนางอีกที คุ้นตาหรือไม่